เสียงปรบมือครับพี่น้องเป็นกำลังใจกันก่อนครับ
ตอนนี้ ตอนนี้เอฟ ซี เอ่อเรามาดู
กราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ลิเกนะคะสอนรามน้ำเพชร
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือที่มอบให้กับ
ป้า ป้าป้าป้าเคยเคยรำไหม ป้าเคยรำไหม
นางรำนะครับทั้งหญิงและชาย
ป้าเคยรำอย่างนี้ไหม ไม่เคยเหรอ
ในทีมงานของเรานะครับ
ถามดิถามไม่ตอบ
มีแฟนเป็นตำรวจหมดเดี๋ยวก็มา
เคยรำไหมเคยรำแบบนี้ไหม
ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือ เอาละครับช่วงนี้ ก่อนที่จะเริ่มออกแขกเปิดฉากทำการแสดง เรามีการรำโชว์อีกหนึ่งชุด การรำชุดนี้ขอมอบเป็นของขวัญให้กับคณะเจ้าภาพใจพระในค่ำคืนนี้
เจด้วยนะ
พี่น้องชาวหนองกบพี่น้องชาวจังหวัด
ใจสั่น
นครสวรรค์และพี่น้องอีกทุกๆจังหวัดทุกๆสถานที่ การรำชุดนี้จากทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย เราขอโชว์ในชุดที่มีชื่อว่า กับแก็บรำเพลินรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้ครับ เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฝ่ายชายที่หน้าเวทีด้วยจ้า โอ้โห
ไอ้ชุดนี้คุณทำงานอยู่ด้วยกันเฮ้ย
โดย น้องโด น้องบอล น้องปากิน น้องนิว และน้องนมน้อง
ดีนะ
ความสวยงามเริ่มขึ้นแล้วครับผู้ชม
ช่วงนี้ชมการโชว์กันไปก่อนเดี๋ยวดูแต่งตัวแสดงลิเกกันบ้างครับตอนนี้คึกคักกันไปก่อนนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณเจ้าภาพนะครับคุณแม่ขวัญศรีวัง และก็คุณองค์นะครับ คุณบางพร้อมด้วยคุณปริญญาคุณธรรมนะครับ ซึ่งมีการทำบุญร้อยวันนะครับ ให้กับคุณแม่คุณศรีวังนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพครับที่นำโต๊ะจีน มาเลี้ยงทีมงานสอนรามน้ำเพชร ไม่ว่าจะเป็นแผนกเครื่องบินลิเก ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ มีด้วยกันสี่ท่าครับนี่ ดูแล้วแล้วจะได้มอง ข้าวิโนเข้ามา นอนอย่างสบายใจ เราพรุ่งนี้ไปเล่นติดมาทางกังขาโยโย่
รำชุดนี้ ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้ความสวยงาม ใช้เอวอย่างเดียวครับ
เสียงปรบมือให้กับ ออกมาถึงแล้ว ช่วยด้วยที่รักกันมากเลย ช่วยด้วยนะ
เดี๋ยว โอ้ครับเราจะมีการวางแผนให้น้องได้เห็นว่า ตามแล้วก็ มากน้อยแค่ไหนก็หน้าเวที จะมีเรื่องเด็กของเจ้าภาพในรางวัล
ร้ายกาจมากเลย